ส่งตัวนักกีฬานะครับลงสู่สนามสำหรับฟุตบอลไทยลีกดิวิชั่นหนึ่ง
กระบี่ครับ อนุวัฒน์เปิดยัดเข้ามาจับได้แล้วได้เลือกยิงลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับนาทีที่ยี่สิบแปด กฤษณะตายวันครับ ก็ขออภัยนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขออภัยเป็นไมเอดะครับจังหวะเมื่อสักครู่เหมือนบอลเหมือนจะมีฉลับนะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนี่ครับ มิดฟิลด์หมายเลขยี่สิบสี่ครับ เลียวไฮอิมาเอดะครับยิงขึ้นนำให้กับกระบี่ครับหนึ่งต่อศูนย์ สอดเข้ามาตรงกลางดีมากครับ
ดูจังหวะนี้ครับอนุวัฒน์จ่ายเข้ากลางนะครับโอ้โหฉลับนิดหนึ่งครับลูกยิงของเบลดาครับ เนี่ยครับ ฉลับการบล็อกของสิทธิชัยไตรศิษย์นะครับ หมดสิทธิ์เลยครับขาตายเลยครับจังหวะนี้ครับ
เอฟ
สมพงษ์ยอดอาจ
หมายเลขยี่สิบสี่
โอ้จังหวะนี้
เลียวชิเมดะ
ยิงสวยเลยครับเรียวจิเมียวดาครับ
บอลจากเปรมวุฒิมาที่โดเรนซิมี่ อาฟาโดเรนซิมี่หลุยมาแล้วอยากเข้าสายโอ้ชนเสาเปรมวุฒิวงดียิงโอ้ฉลับสุดท้ายเป็นไมเคิลเบิร์นครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้ยทางด้านกระบี่จะฟ้องแต่ไม่ได้นะครับตรงนี้โอ้โหตัวสำรองครับแต่ว่าต้องบอกว่าโชคดีสำหรับไมเคิลเบิร์นเพราะว่าจังหวะยิงของเปรมวุฒิฉลับเข้าไปครับหนึ่งหนึ่งครับตีเสมอได้แล้วครับอยุธยา
ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ ลุ้นแล้วได้ประตูจนได้ครับสองอยุธยาครับสองครั้งสองคราเลยครับ โอ้ไมเคิลเบิร์นลงมา สัมผัสบอลสองครั้งนะครับเป็นประตูครับสัมผัสแรกเนี่ยยิงไม่ดีครับยิงพลาดแล้วจังหวะนี้ครับ
เป็นประตู
อาเดฟอร์ดินเนี่ยเปิดยัดแล้วชนเสานะครับกระดอนออกมาเปรมบุตรเนี่ยเน้นๆเลยครับ
อยุธยา เอฟ ซี
ยิงไปโดนไมเคิลเบิร์นครับแล้วเข้าประตูไป
หมายเลขยี่สิบสาม ไมเคิลโทมัสเบิร์ก
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้ดูกันอีกครั้งครับ คือผู้เล่นของกระบี่เนี่ยพยายามฟ้องว่าแฮลบอลหรือไม่ครับ ดูครับโอ้โห
เหมือนจะโดนเหมือนกันนะเนี่ย แม่แต่ว่าเป็นถ้าถ้าถามว่าโดนก็โดนในลักษณะที่ไม่ได้ตั้งใจแหละครับเพราะว่ามือก็อยู่ตรงลำตัวดูอีกทีครับ
ครับ
นี่ฮะแม่แต่มุมนี้ก็ไม่ชัด
คือไม่มีใครอยากจะ ไปแฮนด์บอลแบบนี้แล้วทำประตูนะครับ
ลงมาก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนทางด้านของอนุวัฒน์เลยครับ โอ้ตอนนี้บอลยาวใส่กันแล้วครับทั้งคู่ด้วยสภาพสนามด้วยฝนตกลงมาด้วยอ้าวเอลิวาโดหนีเข้ามาในกรอบหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับนาทีที่เจ็ดสิบสองกระบี่ขึ้นนำเลยครับสองประตูต่อหนึ่งจังหวะขึ้นมาพลาดของแฟรงกี้เอนซินเต้ครับพอเสียบอลหลุดจากตำแหน่งไปด้วยครับตรงนั้นเป็นช่องว่างเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ว่างอยู่ครับ สองหนึ่งครับทีมเจ้าถิ่นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้จังหวะนี้สวยงามเลยครับ จังหวะเติมเกมรุกขึ้นมาของกระบี่ เอฟซี เอริวัลโดครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับลุยมาจังหวะนี้ แดนกลางนี่ของอยุธยาเนี่ยพลาดกันง่ายครับเนี่ยครับแฟรงกินไปพลาดแล้วไมเคิลเบิร์นก็เอาไม่อยู่ครับ ลุยเองเลยครับสิทธิชัยเนี่ยใบเหลืองติดอยู่แล้วก็ไม่กล้าเข้าครับแล้วนี่ครับ ยิงหนีมือของสมพงษ์เข้าไปครับ สองประตูต่อหนึ่งครับเอริวาโดประตูแรกของเขาใน บ้านเลยนะครับสำหรับเอริวาโด
อืม
ปกติเนี่ยจะยิงเกมเยือนซะเยอะครับ ประตูที่ห้าแล้วครับในฤดูกาลนี้
จ่ายมาทางขวา วัชรพงศ์เก็บไม่ได้ รอเพื่อนเติมอ้อมหลังไปแล้วครับเปรมวุฒิแต่ลุยเข้าไปเองวัชรพงศ์ลุยเข้าไปแล้วหักกลับมาไหมคันโทมัสบอลยิงโอ้โหติดเซฟได้ซ้ำแม่โดนไม่ดีแล้วฉลับอ้าวตีเสมอได้ครับสองประตูต่อสองโอ้โหวันนี้สองประตู ของทางอยุธยาโชคดีเหลือเกินครับ
โอ้โห ลูกนี้ครับ ต้องยอมรับว่าเป็นจังหวะชุลมุนแล้วทำได้อีกครั้งหนึ่งครับ คือจังหวะนี้หลายครั้งทำไม่ได้ครับแต่ชุลมุนแบบนี้ทำได้ครับอยุธยา โอ้สองลูกเลยครับแบบนี้
อยุธยาเอฟซีขอทำการเปลี่ยนตัวครับ
ตีเสมอนะครับกลางป่า
เป็นประตูของอเดฟอรินดูโรซินมี่ครับประตูแรกของเขาเลยครับ
ใช่
ในฤดูกาลนี้ครับ ดูกันอีกครั้งครับ วัชรพงษ์เนี่ยลุยไปเองต้องชมนะครับว่ากล้าลุยครับแล้วก็ไมเคิลเบิร์นยิงดีครับปัดมาแล้วไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะนี้
เมื่อสักครู่ครับเป็น
นี่ครับโอ้โดนตัวของอเดเฟอราดินครับ
สี่ครับ
อนุสรณ์จันทร์สดเนี่ยลุกมาไม่ทันแล้วครับเนี่ยครับจังหวะนี้ลงไปเลยครับ โอ้สองประตูต่อสอง
โอ้จังหวะแรกเนี่ยเบิร์นครับยิงไปติด แล้วซ้ำด้วยขวาโดนไม่ดีเลยครับจังหวะซ้ำเนี่ยกลายแต่กลายเป็นว่าโชคดีที่มัน
กาเฟล
มาตรงตัวของ
อาดีฟาลาเล
โรเซนมี่ เนื้อสอง บอลมาที่กิษณะ ชิงกับอิทธิพลบอลแรงมาแต่มงชงเล่นต่อได้แล้วสุดท้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดๆครับลูกนี้ต้องชมเลยครับกิษณะต่ายวันสามประตูต่อสองครับกระบี่ขึ้นนำอีกทีแล้วครับ
มาได้ประตูสำคัญเลยนะครับในช่วงท้ายเกมครับกระบี่ครับ โอ้โหจังหวะนี้กฤษณะไตรวัน ทำขึ้นไปเองแล้วยิงเองเลยครับ โอ้จะเป็นฮีโร่สองเกมติดหรือเปล่าครับ คือสู้นะครับ โดนตีเสมอสองครั้งแล้วก็ยัง ตั้งหน้าตั้งตาสู้ครับต้องชมเลยครับเนี่ยครับกฤษณะแตะขึ้นมาวิ่งเองครับจอห์นแมรี่เนี่ยไม่เล่นนะครับแล้วยิงครับ โอ้เกมรับเสียสมาธิครับอยุธยา เนี่ยครับมายืนติดกันเกินไปครับแฟรงกินกับสรศักดิ์ครับ สามสองครับโอ้โหสวยเลยครับกฤษณะไต้หวัน
โอ้โหก็ก็ต้องชมด้วยว่าไปเองนะครับแล้วก็ตะโกนบอกจอห์นแมรี่ว่าอย่าเล่นเพราะว่าแมรี่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ